เราจะมาซ้อมเลี้ยงลูกสองคนกันนะคะ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่
โอ้ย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 
ใช่
ไม่ใช่อุ้ย
เอาเอาแล้วเอาแล้ว นี่ไงป๋านี่ลูกคนเดียวเนี่ยลูกยัง สตรอเบอรี่ พบกันเดียวนะคะกับช่อง Cher Channel ปายนะคะคุณแม่ของน้องเชอรีนวันนี้นะคะเราอยู่ที่โมเวนพิกพัทยา เรามีหนึ่ง challenge ก็คือเราจะมาซ้อมเลี้ยงลูก สอง คนกันนะคะ ท้องไปใหญ่มากแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะคลอดแล้วนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่มาติดตามกันเลยค่ะ คนนี้นะคะน่ารักน่ารักนะคะ คือน้องอิงฟ้า
อิงฟ้าสวัสดีค่ะแล้ว
เป็นเจเจ้ของเชอรีนนะคะ เป็นลูกของพี่สาวเชียงนะคะ
เชลีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชอรีนสวัสดีค่ะด้วย เจเจ้สวัสดีค่ะด้วย
อ
เอื
ม
อดูดูดูเจเจ้พาน้องสวัสดี
เออเจเจสอน
เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มสนิทกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ใช่
ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ช่วยเจอ
ช่วยเชอ
วันนี้ป๊าป๊าจะช่วยเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ไม่
ช่วยสิ
เฮ้ย โอ้
อืมดูนี่เขาสนิทกันเห็นไหมเล่นกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เจเจรักน้องไหมรักรักทำไง
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ต่อไปเราปล่อยให้เขาเล่นกันสองคนไปเลยได้ไหม
ไม่ เล่นกันสองคนเลยไม่ต้องเลี้ยงละ
ถ้าเกิดว่าเราคลอดออกมาแล้วลูกโตหน่อยก็ให้เลี้ยงกันสองคนเอ้ยเล่นกันสองคน
เชอรีนรักเจเจไหม
รักไหมคะ เชอรีนรักเจเจไหมคะ
เชอรีนไปกอดเจเจหน่อย
ดูสิเขาติดกันเป็นตังเมเลยนะ
อืมหนูนี่เลย นี่เล่นอะไรกันน่ะ
ตบตบถ้าไม่นั่ง
สองคน
ตบให้นั่งด้วยกัน
นี่ อ้าวเละเลย
อ้าว
ทำไงอ่ะ
ต้องเชื่อ
เมื่อกี้เห็นอิงฟ้าทำอยู่เลย
ให้หมามีเล่นเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอคะ
ไม่ใช่อุ้ย
น้องอยากวางด้วยอ่ะน้องวางด้วยอ่ะอ่ะน้องอ่ะปาลงมามั่ง
ไม่ไม่ไม่
วิ่งดวกเนี่ยแล้วก็แพ้
ชาลีนถ้าทำเพนกวินตดคนนั้นเป็นผู้แพ้ใช่ไหมคะ
ใช่
เชอ
ไหนวางวางเพนกวินลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเชอ เชอ เดี๋ยวดิ ไม่รอด อ่ะเพนกวินอ่ะแค่มีแค่นี้แหละอ่ะเพนกวิน
ชุบ
โอเคต่อไปฉีกขา
เอาให้น้องเล่นด้วยสิเอาเอา
อ้าวแตกเลยตายเลยอ้าวอิงฟ้าแพ้แล้ว
เอาเพนกวินล่วงเลย
ฟ้า
ไหนหอมใหม่สิ
หอบอิงฟ้าสิ
หอมอิงฟ้า
หอบ
เอาอิงฟ้าสิ
สิ หอมอิงฟ้ายังเชอ
เธอไม่สนใจ
ยันยิงยาว
อ่ะอ่ะเชอ
ยิงยาวเชิญ
เชออ่ะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
หนูชนะ
ยันยิงยาวเชิญ โอ้โหดูแต่อะไรก็
ขาไม่ถึง
โดนตรงไหน นี่นี่เชอมีความอ้าวเอาแล้วเอาแล้วป๊าป๊าทำไงป๊าคุมยังไงอ่ะเร็วป๊าทำไงเนี่ยลูกสองคนเนี่ยแย่งกันเนี่ยทำไง
คออ่ะขี่คอ
จับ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  เอ้ย
เหมือนอาม่าไง
หลัง
ป๊าถ้าลูกแย่งกันทำไง
ซื้อสองคัน
นี่คือวิธีแก้ปัญหา
อีฟาสกิตรงนี้
เออ เออเก่งมากเลย
เจ๊เป็นไง
น้องเชื่อนั่น
เก่งมากเลย ลูกสาวคนโตเนี่ย
ไม่ไหว
ต้องให้อาม่า
อาม่าช่วย
ต้องให้อาม่า
อืม
บิ้งบิ้งบิ้งใส่น้องเธอต้องเลี้ยง
กินแล้ว
โอ้โหปิ่นเก่งมากเลย
คนนี้ทำอะไรเนี่ย เอาอะไรเอาอะไรจะไปเล่นเหรอ จะไปเล่นนู้นเหรอ ดูสระว่ายน้ำ
ป๊าป๊าไหวไหมอิงป๊าป๊าคนเนี้ยป๊าป๊าเชอร์ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ให้มาช่วยแล้ว
ไงร้องแล้วดู
ฟ้ามาเร็ว
โอ้โห
อามา อามาไปแล้ว
นี่ไงป๊านี่ลูกคนเดียวเนี่ยลูกยังร้องอ่ะ นะ
อะไร อ่ะเชลินว่ายน้ำเอาแต้ม อิงฟ้ามานี่เร็ว อิงฟ้า มานี่เร็ว โยนโยนโยนเร็วโยน โยน โยนโอ้ย โอ้ยโอ้ย โยนหาอิงฟ้าอิงฟ้าโยนเฮ้ย โอ้ย เต็มหน้าเลย โยนหาอิงฟ้า เออจะได้ดำน้ำ โอ้โห บายบายเชอรินมองกล้องลูก วันนี้มาทำอะไร
วันนี้พาน้องเชอรินกับอิงฟ้ามาดูโลมาค่ะ
อ่าเลี้ยง
นี่กำลังสนุกเลย
เลี้ยงเชอรีนกับอิงฟ้าพาเชอรี่นกับอิงฟ้ามาดูโลมา
ใช เอออ่ะตบมือตบมือแล้ว สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ อิงฟ้าสนุกไหมคะเชอรินสนุกไหมลูกเชอรินสนุกไหม
เดี๋ยวมาดูว่าเชอรีนกับอิงฟ้าจะนั่งนิ่งหรือเปล่า
วันนี้ก็สบายสบายคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คนไม่ค่อยเยอะ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็
เฮ้ย
ดูได้อย่างสบายสบายเลย
มาแล้ว
ยกมือขึ้นมาได้เลยนะอยากได้ใช่ไหมฮะอ่าเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะวันนี้เราเห็นโชคดีหนึ่งคนแล้ว
เชอรีนชอบ เชอรีนชอบเห็นไหม
ได้นะครับ การถ่ายรูปกับโลมาจะ
เชอรีนชอบไหม
พร้อมกันไม่
ชอบไหมคะพูดเร็ว
แต่ถ้าท่านใดครับสนใจนะฮะอยากถ่ายรูปกับแมวน้ำนะครับ
ชอบไหม ชอบตบมือทำไงตบมือ
เอาละฮะทุกท่านครับความสนุกของจริงของเรากำลังจะมาแล้วต่างหากนะฮะและในเวลานี้ผม The adorable animal, the dolphins. They live the dolphins free or even but please remember one thing.
Clap your hand.
One thing, get wet, get Let me when you want water, get wet, get lucky. But you're welcome on the care. นะฮะไม่สะใจไปจับฟันลูกใหญ่กันเลยดีกว่านะครับ Wow, it's a ยังนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะต่อไปนี้จับตา Other popular dolphins, Marcella, Andy and Toby raise our children from Pattaya นะครับ และทุกท่านต่อไปนะครับไปจับของเล่นชิ้นโปรดของน้องๆของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ
สนุกไหม
Look at the balls of the shark.
ขึ้นไปถ่ายรูปกับโลมาข้างบนแบบใกล้ชิด close up ไป เดี๋ยวรอขึ้น
มามาด้วย
ว้า วชลี
เชอรีนเฮ้ย เลี้ยงเชอรีนกับอิงฟ้าหนึ่งวัน
เหนื่อย
จับปูใส่กระด้ง
ปวดหัว
เชอรีนเป็นไง เล่นกับเจเจสนุกไหม
สนุกอะสิเราอะไม่เหนื่อยหรอกเนี่ย พลังมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวไปต่อกิน
ปีนเก่งเก่งวะใครสอนวะเนี่ย
โอ้ บายบายก่อนบายบายหันมาบายบายอย่างนี้
บ๊ายบาย โอ้ยกระโดดลงมาเลย
เฮ้ย
ไปป้าซ้อม
เดิน
เป็นไงป๊าป๊า
เหนื่อย โอ้ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้อยู่ร้านอะไร
ลาบาสเต
กินแล้ว
แย่งหลังลูกโอ้ยสตรอเบอรี่ ไหวไหมป๊า
ไม่ไหว พอก่อนเหนื่อย อ่ะอิงฟ้า
ระวังแทงปาก
กินไหมกินไหม
อิงฟ้ารักน้องไหม
อิงฟ้ารักไหมคะ รักน้องไหม
รักรักทำไงนี่ไงอุ้ย
น้องดึงกิ๊บก็ไม่โกรธน่าจะเจ็บนะน่ะ
กอดน้องเหรอ อืมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวหัวยุ่งหมดแล้ว มารักน้องอ่ะรักเต้ทำไงรัก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเจ๊ไปเอาเจ๊ก่อนไม่ใช่ โอ้
ชอบไหม ชอบไหมคะ มันเป็นไง มันเป็นไง <laughs> นี่ไงหมามีอยู่ด้วยหมามีอยู่ด้วยนี่ไง นั่นไงดูดูอาโกอาโกก็เดิน มาเดินมาลูกมา เชิญ
ไปเล่นน้ำ
<laughs> โอ้ย กลัวลูกกลัว ลูกกลัว คลื่นมันแรงไปนิดนึง เชอเจอทะเลก็หลายครั้งแล้ว เชอเจอทะเลหลายครั้งแล้ว
ไม่เอาหรอไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเจ๊เจ๊ยังลงเลยเชอ มาแล้วมามียังลงเลยนี่ ใสจังเลย จับมือเจ๊เจ๊แล้ว ลูกไม่ต้องกลัวลูก เช ลีนหมามีอยู่นี่ไงหมามีอยู่นี่ <laughs> สนุกเลยนี่เขาเตะขาเป็นแล้วนะ เขาคิกเป็นแล้วนะน่ะ
หนึ่งสอง
น้ำมันเป็นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำไม่เย็นเลย
เหรอ
หนึ่งสองสาม เอ้ย หนึ่งสองสาม
ไปขึ้น
เชอรีนขึ้นไหม ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วนะ ไม่
จะตีน้ำให้หน้าตัวเองเลอะทำไม
จะรีดำน้ำนะ
โก เก่งมากรูปหน้ารูปหน้ารูปหน้า
รูปหน้าหน่อย อ่ะรูปหน้า
อ่ะตบมือด้วยตบมือด้วย
โก เก่งมาก รูปหน้าด้วย
เก่งมาก
เอาแขนมาป่ะ เอาไม่ได้เอามางั้นป๊าป๊าก็ลงแล้วป่ะป่ะ โอ้เห็นไหมเก่งไหม อ่ะแข่งกันแข่งกัน
อ่า
ก็เล่น
มาโดดหนึ่งสอง
one two three
สาม อ่าหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ่ะ สาม เริ่มกลาง